ก็ในวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ชะตาชีวิตของชาวมิถุนนั้น จะได้พบกับความพลิกผันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากสิ่งร้ายๆ ให้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีได้แล้วนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพุธ ดาวประจำตัวดาววาสนาของชาวมิถุนนั้นกำลังจะย้ายออกจากตำแหน่งวินาศในดวงชะตา และพอในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะคะดวงดาวทั้งหลายที่รวมตัวกันอยู่ในจุดที่เสียหายนั้น ก็จะค่อยๆยกย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณ ก็ย่อมจะส่งผลที่ดีค่ะ ทำให้ชีวิตของคุณจะไม่ต้องทนวินาศอีกต่อไป ถือว่าเจ้าชะตากำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีชีวิตที่สดใหม่สดใสกว่าเดิม และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จ สิ่งที่ได้มาโดยง่าย ก็จะย้ายเข้ามาโคจรโยกหลังลัคนาเกิด มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็ย่อมจะส่งผลนำพาให้ชาวมิถุนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่หรือจะได้ในสิ่งที่เกินความคาดฝัน และสำหรับการโคจรเคลื่อนย้ายของดวงดาวทั้งหลาย จะส่งผลอย่างไรบ้าง กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมิถุนายนปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมิถุนค่ะหรือหากท่านใดนะคะที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมิถุน รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาละค่ะชาวมิถุนคะสำหรับโชคชะตาชีวิตของคุณนะคะในช่วงประมาณ10วันแรกของเดือนมิถุนายนนี้นะคะแน่นอนว่ามันอาจจะยังเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายและหลายคนหลายท่านนะคะคุณจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งจนไม่อยากจะทำอะไรหรือในบางทีนั้นนะคะการที่คุณได้ทุ่มเททำสิ่งใดก็ตามในช่วงนี้ก็มักจะมีผลตอบรับที่ไม่ค่อยจะดีอะไรอะไรก็มักจะไม่เป็นไปตามแผนตามเป้าหมายที่คุณคาดเอาไว้นะคะและนอกจากนี้ก็นับว่าหลายคนหลายท่านค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยจะไม่สบายอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดตามฤดูกาลนั่นก็เป็นเพราะว่าด้วยการโคจรของดวงดาวทั้งหลายค่ะตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะเขาได้ไปโคจรชุมนุมกันอยู่ในภพวินาศนะคะก็เลยอาจจะส่งผลให้ชาวมิถุนนะคะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะต้องไปพบเจอกับความผิดหวังความเสียใจหรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายจะรู้สึกวิตกกังวลหรือว่าจะคิดมากคิดเยอะก็ได้นะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังประเดประดังเข้าใส่ชาวมิถุนในตอนนี้ก็นับว่าจะค่อยๆคลี่คลายลงไปและมิถุนายนนะคะจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณกำลังจะได้เปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งใหม่และสิ่งดีๆโอกาสดีๆทั้งหลายก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามาให้เจ้าชะตาได้รับจับต้องมากขึ้นนะคะก็เริ่มต้นจากในวันที่2มิถุนายนค่ะดาวอังคารนะคะจะเป็นดาวดวงแรกที่ย้ายราศีและการที่ดาวอังคารได้แยกตัวออกจากดาวพระราหูนั้นก็จะทำให้ความวู่วามความผิดพลาดนะคะรวมไปถึงปัญหาในการทำงานในการทำธุรกิจของคุณจะลดความเข้มข้นลงไปก็นับว่าจากนี้ไปนะคะการงานของคุณจะกลับคืนสู่ทิศทางที่ดีมากขึ้นและตัวของชาวมิถุนก็จะสามารถควบคุมหลายสิ่งหลายอย่างได้มากขึ้นนะคะและสำหรับดาวอังคารค่ะเมื่อเขาเข้ามาโคจรอยู่ในราศีเมษนั้นเนาะก็จะมีมาตรฐานที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าดวงดาวจะหนุนนำหนุนส่งให้ชาวมิถุนนี่ล่ะค่ะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้าหาเงินทองจะไหลมาเทมาหรืออาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณมักจะมีโชคดีมีโชคช่วยให้สามารถผ่านพ้นจากสถานการณ์ที่แย่ๆไปได้นะคะในวันที่10มิถุนายนค่ะแม่หมอมองว่าน่าจะเป็นจุดที่ชาวมิถุนนั้นคุณจะได้หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมที่มี เพราะว่าดาวพุธจะย้ายออกจากความเป็นวินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดและก็จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอีกหนึ่งดวงและตรงนี้นี่ล่ะค่ะที่จะช่วยหนุนส่งให้ชาวมิถุนนะคะคุณจะกลับมารักตัวเองคิดถึงตัวเองและก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นและจากนี้ไปนะคะก็ถือว่าความขยันขันแข็งพลังกายพลังใจจะเริ่มกลับมาฟื้นฟูทำให้ตัวของคุณนั้นจะมีความพร้อมในการตั้งหลักตั้งต้นใหม่นะคะ 14 มิถุนายนค่ะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดและวันต่อมานะคะ15 มิถุนายนดาวอาทิตย์ก็จะเป็นดาวอีกดวงที่ย้ายตามเข้ามาและตรงนี้นี่ล่ะค่ะที่แม่หมอมองว่าน่าจะส่งผลที่ดีให้เกิดกับคุณเพราะเมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในราศีมิถุนนั้นจะมีมาตรฐานที่โดดเด่นเป็นราชาโชคนะคะเอาล่ะชาวมิถุนทั้งหลายคะนั่นก็แปลว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่หลายคนหลายท่านนะคะคุณก็อาจจะได้เข้าไปอยู่ในสังคมในสภาพแวดล้อมใหม่ๆหรือจะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะที่พร้อมจะนำพาโอกาสและก็โชคลาภมาให้เกิดกับคุณนะคะ18 มิถุนายนค่ะดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะเอาล่ะแปลว่าตรงนี้เนาะชาวมิถุนคุณอาจจะต้องระวังค่ะในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายที่อาจจะมีเข้ามาอยู่เหมือนกันหรือบางทีอาจจะมีเหตุการณ์ให้เจ้าชะตานั้นจะต้องเดินทางไกลก็ได้นะคะ ปิดท้ายในวันที่ 27 มิถุนายนนะคะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินนั่นก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนนะคะชาวมิถุนนั้นคุณก็เริ่มที่จะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์เป็นหลักนะคะสำหรับในข้อดีนะคะก็แปลว่าบางท่านนั้นคุณมีโอกาสจะได้เงินนะคะจากการขายบ้านขายรถหรือกำลังจะได้เงินได้ผลประโยชน์บางอย่างจากที่บ้านก็ได้ค่ะก็โดยสรุปแล้วเนาะชาวมิถุนทั้งหลายชะตาชีวิตของคุณนะคะในช่วงต้นเดือนนั้นจะยังมีดาวหลายดวงที่โคจรอยู่ในมุมที่เสียหายค่ะก็เลยอาจจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายหรือจะไปคิดทำอะไรนะคะมันก็มักจะมีเหตุให้คุณติดขัดมีปัญหาแต่เมื่อคุณได้ผ่านพ้นช่วงกลางเดือนนี้ไปได้นะคะแม่หมอมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและตัวของคุณนั้นก็ยังมีโอกาสจะได้เริ่มต้นจะได้นำพาตัวเองไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ในด้านการงานก็ตั้งแต่ในวันที่2มิถุนายนค่ะดาวอังคารก็จะย้ายออกจากเรือนการงานของชาวมิถุนแล้วนะคะก็ย่อมจะส่งผลให้ปัญหาและก็อุปสรรคที่เคยมีก่อนหน้านี้อาจจะคลี่คลายลงไปบ้างในบางส่วนเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อย่าลืมนะคะว่าดาวการงานของชาวมิถุนจะยังโคจรสถิตอยู่ในภพวินาศนั่นก็แปลว่าอย่างไรก็ตามเจ้าชะตาจะต้องพยายามอยู่เบื้องหลังอย่าออกหน้าจะดีที่สุดนะคะใครที่ทำงานประจำนะคะก็อย่าไปขัดใจเจ้านายส่วนคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจเมื่อคุณพ้นกลางเดือนนี้ไปได้ทิศทางยอดการค้าของคุณก็จะกลับมาดีมากขึ้นนะคะส่วนในท่านที่อาจจะกำลังหางานสมัครงานก็นะว่าช่วงนี้นะคะคุณจะมีคู่แข่งขันเยอะหรือบางทีคุณมักจะได้งานที่ต้องเดินทางไกลๆมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มนะคะกับค่าเหนื่อยที่ได้มาและโดยภาพรวมดวงการงานนะคะนับว่าช่วงนี้อาจจะยังติดขัดมีปัญหาอยู่บ้างนะคะแต่ว่าพอในสัก ช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วแม่หมอมองว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มมีความลงตัวและก็จะมีความราบรื่นที่มากขึ้นนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็ตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะแม่หมอก็มองว่าดวงโชคลาภของชาวมิถุนนี่แหละค่ะจะกลับมาโดดเด่นเฮงปังจะสมหวังมากกว่าใครเพราะว่าสิ่งดีๆโอกาสดีๆทั้งหลายกำลังจะทยอยเข้าหาคุณมากขึ้นแต่ถ้าจะให้แม่หมอฟันธงแบบชัวร์ไปเลยนะคะแม่หมอก็อาจจะขอปักธงเอาไว้ที่วันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะเพราะว่าในช่วงนั้นนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณและก็จะมีมาตรฐานที่โดดเด่นเป็นราชาโชคนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีดาวศุกร์นะคะดาวปุตตะโคจรทับลัคนาอีกเช่นกันเนาะนั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะชาวมิถุนเรียกว่าจะมีช่องทางใหม่ๆให้เงินทองไหลเข้าสู่กระเป๋าคุณมากขึ้นไม่ว่าจะได้เงินจากการลงทุนนะคะหรืออาจจะได้เงินได้ทองจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้และในหลายท่านนั้นนะคะก็นับว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์เพราะความรักความเสน่หานะคะจะมีคนเมตตา support ช่วยเหลือและก็โดยรวมแล้วค่ะนับว่าชาวมิถุนนั้นจะโดดเด่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยและก็ยังมีโอกาสจะได้รับเงินทองก้อนใหญ่กันอีกด้วยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทั้งดาวศุกร์และก็ดาวพฤหัสบดีนะคะสองดวงนี้จะโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตานั่นก็แปลว่าชาวมิถุนคุณจะต้องระวังนะคะปัญหาเกี่ยวกับมือที่3หรือบางทีค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะต้องไปอยู่ในลักษณะของการปกปิดซ่อนเร้นหลายคู่ก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกันและกันหรืออาจจะมีความคิดอยากเลิกรากันอยู่ตลอดภายในหัวใจ และโดยภาพใหญ่แล้วนะคะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคู่ไหนที่ไม่ใช่นะคะก็ยังมีโอกาสจะเลิกรากันได้ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียังโคจรในราศีพฤษภนะคะแต่เอาละค่ะสำหรับคนที่ยังรักกันยังแคร์กันถือว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเริ่มดีขึ้นเมื่อได้ผ่านวันที่ 14 มิถุนายนไปแล้วนะคะส่วนใครที่ยังโสดค่ะดวงความรักของคุณในช่วงนี้ถือว่ามักจะดึงดูดนะคะคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วให้เข้ามาหาคุณตลอดเลยนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็เอาละค่ะก่อนวันที่ 10 มิถุนายนนั้นเนาะก็นับว่าชาวมิถุนควรจะต้องระวังตัวระวังใจกันให้ดีเพราะถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ดวงชะตาตกต่ำดวงไม่ดีนะคะหลายคนอาจจะมีเหตุการณ์แบบกระทันหันเกิดขึ้นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุถูกแฟนทิ้งหรือแม้กระทั่งตกงานนะคะยังไงเนาะเจ้าชะตานั้นก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติจะดีที่สุดนะคะแล้วพอหลังวันที่ 10 มิถุนายนเป็นต้นไปนับว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณก็จะคลี่คลายขึ้นมาได้ในส่วนหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าในเรื่องของความเจ็บป่วยไม่สบายก็นับว่าจะมีเข้ามาอยู่บ้างนะคะเพียงแต่จะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงอะไรนะคะ ในส่วนวันที่มีเรื่องให้คุณจะต้องเสียเงินหรือว่าอารมณ์เสียจะได้แก่วันที่ 5 6 19 20 23 24 และวันที่ 25 มิถุนายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่3เหรียญ2ดาบและ1คทา ก็สำหรับไพ่3เหรียญนะคะที่เข้ามาเป็นใบแรกนั้นนะคะแม่หมอก็ขอให้ชาวมิถุนนะคะขอให้คุณสบายใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะว่ามิถุนายนนี้ตัวของคุณจะไม่ได้ไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจนเกินไปและตัวของคุณก็สามารถที่จะนำพาตัวเองให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้และในช่วงเดือนนี้นะคะก็ถือว่าคุณจะยังมีโชคดีมีลาภผลเข้ามาอยู่เพราะด้วยมาตรฐานที่โดดเด่นของดาวอังคารน่าจะเป็นจุดที่คอยเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือสร้างปาฏิหาริย์บางอย่างให้เกิดกับคุณอยู่นะคะแต่ว่าเพราะในช่วงก่อนวันที่ 10 มิถุนายนนั้นนะชาวมิถุนเองก็จะมีดาวถึง 5 ดวงเลยค่ะที่ไปโคจรอยู่ในวินาศนั่นก็แปลว่าสถานการณ์รอบข้างรอบตัวอาจจะเข้ามาบีบทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขหรือบางทีนะคะอาจจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามากระทบกระเทือนหัวใจของคุณก็ได้ค่ะและสำหรับไพ่2ดาบนะคะที่เข้ามาเป็นใบกลางก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องไปทะเลาะกับคนใกล้ตัวหรือจะต้องไปเจอกับคนที่ไม่มีเหตุผลคนที่พูดไม่รู้เรื่องดังนั้นก็แปลว่าบางทีตัวของเราจะต้องปิดหูปิดตาปล่อยมันให้ผ่านไปก่อนนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายของคุณในเดือนนี้ก็เป็นไพ่หนึ่งคทาเนาะที่หมายถึงโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่ะและเมื่อชาวมิถุนได้ผ่านเรื่องราวที่แย่ๆไปได้คุณก็กำลังจะได้พบเส้นทางแห่งการตั้งหลักตั้งต้นใหม่ดาวศุกร์ที่กำลังจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ล่ะค่ะนับว่าจะเข้ามาเกื้อหนุนให้ชาวมิถุนนะคะคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาจะเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าความรุ่งเรืองในชีวิตหรืออย่างน้อยที่สุดนั้นนะคะแม่หมอมองว่าชาวมิถุนเองคุณกำลังจะได้พบกับเรื่องราวที่น่ายินดีในชีวิตมากขึ้นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดเนาะที่คุณใจดีกว่านั้นค่ะจะช่วยกันกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแนะนำแม่หมอนะคะหรือว่าจะติชมกันก็ได้ใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ